น้ำย่อยปุ๊ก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 เลยนะในท่อไหม เย็นแห้ง
มันมันหย่อยเกินเหตุนะ <laughs> โมเมนต์เลยหย่อยพอสมควรเลย สวัสดีครับเอ่อ Sandto แก้ คอมนะครับผมรอบแรกเราประกอบไปแล้วมัน อัดน้ำยาไปแล้วมันไม่ได้เนาะ ทีเนี้ยก็เลย อ่า ถอด หรือ รอบที่สองนะครับผมถอดหรือรอบที่สองก็ อ่าปรากฏว่าตอนนี้ทำงานได้แล้วครับผม ก็คือคอมลูกนี้รื้อไปสองรอบครับผมรื้อประกอบไปสองรอบ ก็ ไม่แน่ใจว่าสาเหตุเป็นที่อะไรนะครับผม อาจจะเป็นที่ช่างหลงขัด ไม่ดีตั้งแต่รอบแรกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจครับ
โอ้ย ใช่หรือเปล่า
ตอนนี้อุณหภูมิเราก็อยู่ที่ ช่างหลงสองตรงนี้ เจ็ด หกเจ็ดองศาหกเจ็ดองศาสลับกันอยู่แบบนี้ครับผมก็อุณหภูมิต่ำสุดจะได้ประมาณเท่านี้ละก็คือไม่ไม่ลงไปกว่านี้แล้วครับผม ตอนนี้เราเปิดพัดลมอยู่ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกขีดนะครับผมแล้วก็ความเย็นโลนะครับผม ก็จะได้ประมาณนี้ตอนนี้เครื่องเดินเครื่องอยู่ที่แปดร้อยรอบต่อนาทีนะครับผมก็ความเย็นก็จะขึ้นแบบโอ้โหเย็นเจี๊ยบเลยนะครับผมถ้าได้วิ่งในถนนเนี่ยน่าจะเย็นกว่านี้อีกครับผมเดี๋ยวช่างหลงลองเหยียบคันเร่งไปที่ หนึ่งพันห้าร้อย รอบต่อนาทีอ่ะแล้วเอา ส่องตรงนี้กล้องส่องที่นี่ อ่ะ หนึ่งพันห้าร้อย รอบ เลยเลยเลยช่างหลงเลยเลย โอ้โหนู่นอุณหภูมิลงไปห้าเลยนะครับผมอ่ะโอเคแค่นี้ก็รู้แล้ว อันนี้แค่พันห้าเองนะ อุณหภูมิลงไปสององศาเลยนะครับผม ก็ แอร์ตู้หลังไอแอร์แอร์ตู้หลังนะครับผมเดี๋ยวผมไปดูข้างหลังอ่ะช่างหลงไทย อู้เย็นเจี๊ยบเลย อ่ะแล้วเราจะนั่งยังไงเนี่ย เปิดเกียร์สามไป อาจจะลงเข้าไปข้างในข้างในหน่อย
เข้าไปข้างใน
ข้างในแล้วก็ถ่ายมาเห็นไหม เนี่ยเนี่ยเบาะ ปิดประตูนั่งก็ได้ งั้นเอาไปด้วยก็ได้อ่ะถือบาง อ่ะ เอาน้ำนี่น้ำน้ำตกช่างลง ด้านหลังได้เท่าไหร่ ด้านหลังไม่ค่อยเย็นเท่าด้านหน้านะช่างลงนะ เพราะสาเหตุใด
โอ้ยทางนี้ก็เย็นแล้วเนี่ย เย็นเจี๊ยบเลย
อ๋อคอย คอยมันเล็กกว่านะ ด้านหลังคอยมันเล็กกว่า
ใครจะไปอยู่ข้างหลังเนี่ย
โอ้แต่ท่อด้านหน้านี่น้ำย้อยตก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 เลยนะ
ใช่
ตรงนี้มันก็ไม่มีคลองแล้ว ผมเคยถอดอยู่แต่ว่าจำไม่ได้ละ ถอดไงเนาะนี่ ได้เท่าไหร่ช่างลง สิบเจ็ดอ้าวลงเรื่อยๆนี่นะ
อืม
อย่าค่อยเขดิเราต้องแน่วแน่ โอ้แต่ลมนี่ก็เย็นนะช่างลม
เย็น
ลมก็เย็นนะแต่ว่าทำไมอุณหภูมิได้สิบเจ็ดเอง เฮ้ยใช่เหรอ ลมก็เย็นนะแต่อุณหภูมิจะได้สิบเจ็ดเอง
อ้าว ทำไมปิดปิดแล้วก็ยังนั่นอยู่ มันช็อตได้ป่ะ
ใช่เลย ใช่เลยช่างลงทำไมมันกระโดดไปยี่สิบ นู่น โอ้ย ช่างลงไปโดนมันดิ แต่เครื่องจะไม่ดี อืมไม่ใช่ที่เครื่องด้วยล่ะ มันก็ไม่ได้เนี่ย ด้านหลังจะได้น้อยกว่า ได้สิบหก ก็มาเรื่อยๆอาจจะลงเรื่อยๆครับผมด้านหลัง เพราะว่ามันไม่เหมือนด้านหน้าไง ด้านหลังมันเล็ก ช่างหลงเปิดพร้อมกันป่ะด้านหลัง
เอซี
ไอสีส้มเปิดพร้อมกันไหม
เปิดพร้อมกัน
นะ อ่ะสิบหกละ ก็คงจะลงเรื่อยๆแหละ โอเคเดี๋ยวเราค่อยมาวัดอีก เราไปวัดด้านหน้า อยู่นี่แหละช่างน้อง เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวแอร์มันหาย อุณหภูมิห้อง
โอ้ยนี่เย็นจริง
ยี่สิบเอ็ด อุณหภูมิห้องยี่สิบเอ็ดนะ
มันห้อง
ไปแย่ตรงไหนเลย
ปิดแอร์ได้ไหมเนี่ยเย็น
เออ
ตายถ้าเย็นขนาดนี้ใครจะไปอยู่เนี่ย โอ้ย
โอ้แย่เข้าไปก็เก้าเลย อ่ะไฟหายช่างน้อง ช่างน้องไปโดนไฟเปล่า อ่า แปดได้ เราวัดตอนแรกได้ประมาณเจ็ดแปดเนาะ เก้า
ไม่
ไม่โฟกัส อ่ะโฟกัสแล้ว แปด เก้าอยู่ประมาณแปดเก้านะครับผม เราวัดด้านหลังมันลงไหม วัดด้านหลังอีกมันลงไหม สิบ ตอนนั้นสิบหกเนาะ
อืม
สิบสามแล้วอ่าโอเคด้านหลังนี่จะช้านะครับผมแต่ก็จะเย็นลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้รถจอดไม่ได้วิ่งถ้าวิ่งก็น่าจะเย็นลงเจี๊ยบๆกว่านี้นะครับผม โอเคเราก็ ถอดประกอบคอม ได้สำเร็จนะครับผมก็ ถือว่า <coughs> เป็น คันแรกนะครับผมที่ Sandto ซ่อมคอมนะครับผมแล้วก็ ประกอบ
คันแรกในโลก
ใช่ ประกอบแล้วก็สำเร็จนะครับผมก็คือ เอ่อมีคันแรกกว่านี้คันแรกกว่านี้ก็คือมันไม่สำเร็จครับผมก็เป็นเอ่อ เชฟโซนิกนะครับผมอ่าตัวนั้นที่ไม่สำเร็จก็คือมันไม่มีอะไรครับผม เราก็เลยใช้การ ไปตัดแผ่นเหล็กนะครับผมมาใช้ มาใช้แทนนะครับผมก็กลายเป็นว่า ค่าความแข็งของเหล็กมันไม่ได้ตามสเปคนะครับผม ปรากฏว่าแอร์นี่เย็นมากเลยครับผมเย็นท่อนี่ขึ้นน้ำแข็งเลย เย็นเย็นเกิน เกินที่จะเย็นครับผมก็คือ มันเย็นมากเกินไปครับผม เราก็เลย ซื้อคอมลูกใหม่เคลมให้ลูกค้าไปครับผม ก็คือ เราซ่อมให้อูอื่นนะครับผมก็รับประกันเขา ไม่คิดว่า เขาจะขับแบบ รถซิ่งนะครับผมเขาเป็นรถซิ่งก็อาจจะเบิ้ล เบิ้ลเครื่องเต็มที่แล้วก็ลืมตัวไปแล้วก็เปิดแอร์ประมาณนี้ครับผมแล้วก็ แรงดันเยอะมันก็หักเลยครับผม ก็ตัดแผ่นเหล็กไปแล้วก็มันเย็นเกินครับผมก็ไม่สำเร็จครับผม แล้วมาเคสนี้ ก็ไม่ได้ทำอะไรก็แค่เอ่อมันติดขัดแล้วก็มาขัดแต่งนะครับผมปาดหน้ามันใหม่ก็ได้นะครับผมแต่ถ้าเคสโซนิกถ้ามีอะไรก็สำเร็จนะครับผมแต่ว่าไม่มีอะไรเราตัดเองเนาะมันก็เลยก็เลยไม่สำเร็จครับผม อุณหภูมิห้อง ยี่สิบสาม โอเคเดี๋ยวเราไปดูท่อน้ำด้านหน้าไปช่างไปดูท่อน้ำด้านหน้า เติมน้ำเติมน้ำเนี่ย โอ้ น้ำมันกระเด็นขนาดนี้เลย ใช่เหรอ ได้อยู่ใช่ไหม
อืม ใช่
ของนี้น้ำโดดเลยไง ถ่ายเห็นน้ำข้างล่าง ในกล้องมันไม่เห็นน้ำ เออน้ำด้านล่างใต้สาย เห็นไหมน้ำด้านล่างใต้สายเห็นไหม อ่าแบบนั้นแหละ โอเค โอเคเคสนี้เราก็จบได้ด้วยดีครับผมเดี๋ยว ก็เรื่องประกอบก็น่าจะเสร็จคืนนี้ครับผม กดไลค์กดแชร์ให้เซนโต้ด้วยนะครับเซนโต้ขอบคุณครับ